สบายดีท่านผู้ชมสบายดีท่านแม่สบายดีทุกท่านเด้ออ่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่อ่าท่านแม่เฮามายืมมาหย่บบ้านพี่น้องเพอต้ตรงเหลืองเนาะอ่าหลายคนก็อาจจะเห็นอยู่ทางซ่องน้องนกน้อยบ้านนากันพี่น้องเนาะอ่าคลิปนี้ก็พวกเฮากำลังจะจัดการถืว่าต้มต้มยังแม่ต้มไก่เนาะเฮาเห็ดข้าวข้าวมันไก่กินมื้ออื่นพี่น้องเนาะนี่เห็นบอก พอเถอกพี่น้องไอ้ดีใจมีทางเมื่อนี้ลูกลูกหูแต่แม่ด่าก็มีแม่ท่านที่ซ่องคือแม่ยังแม่ปนอมแม่ปนอมแม่ปอยแม่ใบตองแม่ใบตองอ่าพี่น้องเ้ยเนาะถต่ว่ามาแต่อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิต สร้งเหมือนกันเลยนะอยู่บ้านนะไวตัวใหญ่ดูดีเราจะได้โอ้แม่โดยร์ดอรดอนี่ตอนนี้กาโฮนพี่น้องเอยเนาะอ่าเกี่ยมทีมงานของเฮาไอเฟืองไปนอนเฝ้าอยู่พุ่นอ่าเบาสักจึกก็นอนทัดเฝ้าทีมงานน้องนกกไปนอนยูฮานบ่าวนนั้นก็จะนอนเฝ้าอันไอสมใจพม่าหลีเนาะเพื่นการเดินทางมาแต่นครหลวงวิ่งกันพี่น้องเอยเนาะอ่าเจ้าข้องรถอาพาธมาหอดมาถึงบ้านเพราะต้องเดือพพี่น้องดีใจเนาะ อาบสมภาพรนอากาศนี่น้ำกันพี่น้องเห็นเนาะข้าวมันไก่มื้อหนึ่งจะเป็นอาหารเป็นอาหารอันตอนเช้าเนาะแม่เนาะอาหารต้นอาหารซาข้าวมันไก่มื้อแรกนี่เขาก็กินข้าวข้าวมูนข้าวเหนียวมูนทุเรียนนี่ปอดถูกแสียปลายพี่น้องเอ้ย อืมอ้อกินเจบองลูกอิ่มแล้วอิ่มอันข้าวมุลอากริทีทตัวเรียญแสาร์ลายพี่น้องเอ้ยจนอิมน่มเนาะดีใจดีใจพี่น้องเอ้ยอ่ากระทือเมดาเขาก็เป็นอ่าอิปซีท่าน,นึงที่เคยช่วยเรลือพอตรงเรื่องมาโดยตลอดพี่น้องเนาะโดยเฉพาะคือครั้งยิ่งใหญ่คืออ่าถนนเนาะในการที่ว่าบุกเบิกถนน เข้าไปห้าหมู่บ้านพ่อตรงเหลืองเนาะจำนวนสาวแปดลานกีบพี่น้องไอเนาะเพิ่นก่อประกอบส่วนอยู่5,000บาทพี่น้องไอเนาะแล้วก็อีกอย่างก็เทือที่ซองก็ช่วยเมทาบุเหาเนาะจำนวนสามพันบาทพี่น้องเห็นเนาะโอ้แต่โมนี่เพิ่นก็ยังมาช่วยในการที่ว่าเห็ดเขามันไก่้เห็ดเขามูลกะทิทะเลทะเลสัตว์นั่นก็บักทุเรียน เออโอ้เบอร์เจอไปแล้วนักพักนี่ก็ได้เนาะอ่าบ้านาเานี่ขาอ่าข้าวเหนียวอ่ามูนเขาวเนียวกะทิมูนทะเล่มุเียนข้าวเนียวกะทมูลทะเลเนยตังชื่อทำไมเนยอาเขาเรียกว่าเขาเรียมุลทุเรียนอ่าเขาเรียมูลทุเรียนไม่เนาะเนาะอ่า ข้าเนียวทุเรียนเนาะอ่าขมันภาษาลาวเขาเนียยขี้ต้มทุเรียนเขาเนียวขี้เขาเนียยขี้ต้มกะทิทุเรียนอาอภาษาไทยเขาเอื่นว่าข้าเหนียวกะทิมูนข้าวเนียวท้มัไม่บยอมุนมีคแม้แบบมันเละคือเอืนคือกขี้ต้มเนาะอันนี้มูนไม่ชืเอากะทิมา เขาเนียวอ๋อเออเออเออหนึ่เนี่ยนะเนาะเออดีใจดีใจเนาะอืมบ่าวสักจึกจะได้นอนเฝ้าอยู่นี่ฮะบาบุนำก็จะได้เดี๋ยวพอบังคับระทา่งอันใน้างมาฮ็้ห้องน้ำให้มันสำเร็จพี่น้องเอ้โอ้เฮ็ดกวียกบเดเรื่องอะไรบ่าวบุนำ เมื่อวานนราได้ก็ต้องแก้มื่นเขาจะได้เพิ่นงานแล้วต้องให้มันเสร็จให้มันเรียบร้อยเนาะเพิ่นกะกำลังมากันเนาะเา่ีโอ้ดีใจดีใจพี่น้องเอ้ยมาแต่อำเภอบ้านโคกอุตรดิตถ์เฮาอันนี้คือหม้อต้มไก่พี่น้องเอ้ยเนาะ หามาตมไก่เฮาพี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้ก็เป็นอีหยังแม่อีแม่คนหยังแม่น้ำจิ้มข้าวมันไก่น้ำจิ้มข้าวมันไก่เจียวเจียวเจียวข้าวมันไก่โอ้บ่มีพัดลมหนูไหมเนาะอยู่อยู่กับธรรมชาติแม่เอ้ยจังซี่แหละอ่าพี่น้องเอ้ยโอ้ดีใจดีใจอ่าบุญสัมพันธ์กันเนาะแม่เนาะฮอดกันเนาะบ่กขึ้นโบฟันเนาะอีพ่ออีแม่อันอีแม่สิมา

ให้กอนให้ก็ไปท่ายอันบอกคำน้อยเหยถายไปได้มานอนเมื่อยอยู่ตัวเลยไอ้เพื่องกินข้าวอินหรืวเ่ไอ้แงแหละพรานจันไเด้แม่ท้าแพทกินมื่อไห่บอน่าจะเบิกกันน้องนกพเท่ากินข้าวหรือเ เขาเท่านะเขาจันทกินซองห้วยไอ้เราไม่้ับเพชรซองห้วยอร่อยเขากินสองห้วยอันเป้าคำนอยอันเพชรเราคนกินนะตักให้เป่าคำนอยเป่าคำนอยยันแม่บุได้กินเอาไปให้แม่กินเราไม่ทัาเพชรเลยไม่รับแน่เบาโอ้เราคนกินเขาไม่รเบไหมีบ่บ่เรายิบเรายิบผู้เรียนกินคือเราต้องคนได้รับสายคลิปเขากินผู้เรียนไงมันม่จิงตท่นี้ทางหลายพนเนาะโอ้่านนั่นละบายครับอ่นนั่นเนาะคิดว ปลาเนาะบังมีแต่นันเด้อมีแต่เมทแพทย์เนาะจังซี่แหละแต่ละมือน่ะแม่ต้องได้กวดว่าผู้ใดกินข้าวแล้วบ่โดยสำคัญผู้เท้าต้องสำคัญแล้วผู้เฒ่าต้องกดทุกคนแม่นมแต่ละมือแต่ละมือก็ชินอนจังซี่แหละ้นนัต้องรับผิดชอบทุกคนแม่นแม่แม่ต้องได้เช็คว่าผู้ใดได้กินข้าวผูดได้บริกรเดี่ยวแล้วจังซี่แหละคือกับครอบครัวตัวเองเลยนะใช่ไหม่ใช่ใช่ปลาเมทัแพทย์นี่ เคยเลอเมันอันไ่นี่กิน้าดหรือเปล่านี่แล้วเออไม่เปนไรน่าเาไปหานเดี๋ยวนี้เกี่ยวกรบเทียมบเบ้าเน่ยชอบของกินนั้รกินอะไร อเดี๋ยว่อดจั้กเอีลุกเดีทนือต้มใไทยคิดไปเลยเราโอ๊เมดอโอมีนี่เราบัดาปุ๋ยเจค่นี้ก็พออ่ไอ้เฟืองพูบนอนให้อีแม่ได้แล้วได้แล้วได้กัด้กอ่าอ่เดี๋ยวเดีลูกก็ได้ลวเลยังเปี โอ้อันนี้จะได้นาจะยกโยกกันไม่ดูเหงาไเออไม่ยไม่ยจะๆๆซ้ำๆๆนี่แดียค่อยขยัเดี๋ยว่อยกงเนเดี๋ยวเอาหม้อนั่นอุ่นเลยนะเดี๋ยวเราคนไปคนมาใช่ไหมคนไปคนมาเดี๋ยวอันนี้เราจะเกียวน้มันเาจะเียวกระเทียมไว้พร่งช้าแล้วก็แช่ร้เขา้ามาให้กันเลเา้ามแล้วดข้าวข้าว่เราจะทำ้าว้านี้ นี่ไงแม่แม่ดำมูนไวแล้วนะแช่เขาเหนียวดำไปแล้วไงเขาจะมีเสตติกจะมีเ่งบอสกบอสไงเออมาจั okay. oh, ๊เอะไรสอาตัวแกมอินแล้วมีแล้วมีแล้วมีเขาเขามาฮแล้วเขาบอกบอมยังม่ยืดเลยตันนี้กันได้ป่ะเพราะว่าเขาเอามันมันขึ้นขนาดไหนเอาหมีห่านมีอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันอบ่ ลงมันเช้าเวลาเดี๋ยวทำบะหมี่เกล็ดแล้วบอสทีช้าเวลาเดี๋ยวนี่นะเอราะาเอาไว้เออโอ้ยเี่ยเพราะว่ามันมีม้ออีกตั้งม้อนึงนั่นน่ะมันจะมีม้ออันนึงฮั้นประมาณต้มอันบางไฟนี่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 อามาแล้วโอ้ม้อตัวนี้เนาะเอาลดี๋ยวนี่น่ะจะเปลี่ยนเดี๋ยวให้มันซุกันไปาคอใส่ใส่น้ำหุ่งไว้เลยในตอนเช้าเราก็ไม่ต้องรีบ เ้าก็อุ่นดงไปไว้เรื่อยๆเลยเนาะไม่เนาะเราเราคือทำให้เสร็จแล้วคือดงไว้เลยอ่ะคือดงไว้เลยแล้วเราให้ตอนเช้ามาแล้วก็ตักกินอย่างเดียวจบพอแล้วนะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเอาไว้ที่นไปสวมไปเสร็จแล้วก็โอเคละถ้าจะดมีูได้จะทำให้อันบ้านมุนอยู่ที่นี้ก็ได้อันใกล้ในห้องต้มต้มละต้มละต้มละบึ้งๆไปสองโมงอีกโอ้เอาไว้เนี่ย ไม่น่าจะมียุงนะคะมีมลกระมุดกระมของใครของมันเด้ออดีเลยนี่อดครัมันเหมือนไก้นี่เราแหละจะใช้ลายตังมีเแข็กว่าอืงดึงดึงไม่แต็งกว่าอขกว่าลูกยาเกตเดแต่ว่าลูกเั็เบุปไปห้ามห้านต่อท้าได้โเดยแบบอันบางทีเนอะลูกอัน เอาหญิงกระผมเลยเด้อนางไอแม่นางกระผมละก็ยังเบ็ตกัน์ดกระผมมาต้องล็อกคืออันโอ้หนาวจริงลุกบูฮูกระเทียวอยู่อันยูเก็ตบานเฮาถูกคุยมีต้องตั้งเข้ามาไอ้ลานังก็เคยมีอะไรดีๆไหมีแจ้งังเวลาเขาไปน้ำเขาไปน้ำเขาไปน้ำนตัวเงนั่งมันจะแม่บอกว่ามันไม่มันมีคนใช้เขาไม่กล้ามา แ uh, ล้วก็ได้ใส่คว oh <và S 2> ันสตยเดินเลย็จนนีีตุยเกไวโมงียางนอต้อนมีบ่ไม่ไดเไม่ไม่รับเอาเพชเอาอะไรลูกกิน่ฮะเดหูเครื่องออย่างเงี้ยเอเอาเอาอะไรต้อกินเลยไม่เอเพเออเของไม่เเผ็รไม่ลงเพ็ดี๋ยวตองเินดูวนาุดเพชดอันผักเียดบานลูกโอ เอาข้าเหนียวทุเร be ียนบางที่ไปเห็นเจ๊กูบุ้งูดว่าเมนนาย่งเงีดูตัวอย่างว่าเรียกต่เจียววันนี้เ็นบ้แล้วบางทีอันไปเห็นเ็บุู้ดว่าเาเจียวกอย่างเดี้ยนาวดอนนี้กินไรมีแน่มาเดี๋ยนีลูกแล้ววันนี้นาลูกไ เราก็จะพูดว่าขุนกะดูกขุนกระตูกัวนีขาเก็บขึไมฮเจ้า่าอนีเดี๋ยหัเดี๋ยพวกนี้ค่อหันใครนนหนั่นแหะเมื่อกี้แม่ดาใส่ตรงน้นอันนี้อันนี้นะกระบวยต้องเอาใหม่ไม่ต้องเอาเลยอันต้องใหม่ไม่งเอายใหานะอ๋อให้เบาเลยเบาเลย แล้วบุกินช่วยสามนะเราบุกินบุกินก็มาเป็นยังเอาไปก่อนเอาไปก่อนไม่ไม่ไม่จับไม่ได้เราไม่คิดนะบอกว่าเดี๋ยวไปหูเล่าเลยไปเบากันเออกับล้วบุกินครับไม่ให้ใครอ่ะเออแล้วแกเขาให้ไปก่อนจับไปเลยจับเลยเอาไหมเลยเออเออจับเลยจับเลยไปเลย นี่ไงกระบ u ยเอาวางไว้ข้างเลยวะนู้นมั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 นใส่พิซแล้วโอ้เขาเปลี่ยนแนวแล้วเทพอ๋อจะไปให้แหมครับเอาไปให้คุณยายแพทพนะอ่าโอ้หคุณยายคุณยายเทพกคุณยายแพทพคนที่ไม่กินเมื่อกี้ใช่เขาชิมไปนิดนึงแล้วกม่เอาลูกว่าวอันเอาเตอันเขาอันมันคำบง อเขามัถ้าเราวาี okay. oh, uh ่กไม่ก huh. ินเลยเนาะไมป็นไรเขาไปอยู okay. ่ในบ้านอาจจะกินก็ได้ตับไปเถอะล้วดูแล้กวลูกยกใครนั้นเอ่ะด้จามดจ้าาไม่ไ้ว่าอะไรนะพวาอันต้องบอกให้เ้าอมกินคนยบางคนก็กินเลยเนาะบางคนไม่ชอบอันนี้เราเยวดค เจียวอยไม่ไม่เดี๋ยวจะเกี่ยวอยู่เออได้มีมีเดี๋ยวได้เรามีหนูอันนี้ขยียฮะหนู่ม้หายเหรอหมายบองค่อยตั้งก็ได้เดี๋ยวกลางเองเดี๋ยวกลางเองอเดี๋ยวเอากระทะมาตั้งนัแล้วเราก็เกี่ยวกระเทียมไว้เนืนเอาอันนั้นลงก่อนเราจะเกี่ยวเดี๋ยวอานี่ฝาปิดนี่ก่อนแม่เดี๋ยวมันโหมันเหม็นอาแล้วเราจะอุ่นไม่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 ต้องอุ่นก็ได้ไม่ไม่บูดอ่ะแม่นะอื้ อากาศนี้น really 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 well> really ึกถูก็บอกแล้วว่าไม่บูดหรอไม่บูนหรอไม่บูดเพราะเราค่าเชื้อไปแล้วบูดแล้วไม่รับผิดชอบถ้าบูดก็กินข้าวเหนียวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไอ้ข้าวข้าวมาให้เราหุงไว้หุงไว้เลยนะค่อยดองไปเรื่อยๆมันพอแล้วมันก็จะอุ่นมันจะอุ่นไม่ข้าวมันไก่กาไม่งั้นอ่ะเราจะเจียวจะเจียวแล้วเราจะหุงไว้เลยเพราะว่ามันตอนเช้าอาจจะยุ่งมัน เวลาการดองของมันไม่เหมือนหุงแก๊สใช่ไหมวะมันจะต้องเข้าไปเรื่อยๆก็เใช่ก็คือว่าดาจะหุงไว้เลยตอนเช้าก็คือตอนเช้ามันก็บันเลงบรเลงแล้วก็มีแต่ผัดมีเดียวก็เ็ียนเข้ามาไกลเรื่อยใช่เนี่ยเดยเดาจะหุงเข้ามาไกลเลยไงอ่าเพราะว่ามันมันไม่เหมือนมันเรามีแก๊สแบบนี้มันไอ้นี่มันนี้มันเล็กแต่แล้วก็คอยดงคอยไปเรื่อยๆมันต้องพลิกต้องกิซตะคุงตะแคงอะไรเงี้ยมันต้องไปเรื่อยๆเย็น

อันนี้ถ้าอยู่มัคอกนี่ไม่นั่งนี้ไม่ได้เด้อยุงเด็กผู้น้วานใหม่ เราเราเือดคปากน้อยน่าน้เรามอไปานั้น มัของอเคเอาองลับ so so ึกเนาว

มีแต่พวกเรานั่นแหละเนาะ

เดือดเผาอยู่ใดอะไรอะไรเอาต่อแควอันนั้นเหรอเอาต่อแควตู้นี้ไปเอาแก่ต่อแควอันในเผามีนไปไว้อยู่บนหัวฉันนอนคนไปขอเผาเครื่องมาไปเร็ว ทไมเอเีอ่ะเออะเออ้านเอายเออลนเอะแล้วก็ไปนอนงไอดิบบแล้วนี่เบุบแล้วบุบแล้วเนีนี่ออันนี้เูอเมออแล้วนี่แหละออเนีเ่กินด้วเบาไปลูกกินใครกินอไปลนี่ไปเอ้าไปไปคำนั้นเลยไป อันนี้มันจุดเ๋ยวเราแบ่งเดี๋ยวเราจุดเลยความต้องการก้อ้คำน้อยนี่อ่ะได้แล้วแม่ได้แล้วนี่เพื่นได้แล้วนี่ๆๆๆอ๋อเดี๋ยบ๊อบบ๊อไอ้คำน้อยเพื่นได้แล้วแม่อันนี้เพื่นได้แล้วแม่นี่เพื่นได้แล้วอ่ะอ่ะถือว่าตอนนี้ทางอ่ะในสร้างก็ถือว่ามาจัดการเนาะอ่ะถือว่าตอนนั้นพี่น้องเนาะถือว่าคลิปนี้บ่อบนำจะขออนุญาตจบคลิปกันเพียงสำนี้ก่อนพี่น้องเองเนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้บ่อบนำขอกล่าวคำว่า สบายดี